แรงมากปี 2567 ใครที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามทำ3สิ่งนี้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะดวงตกชีวิตแย่เร็วมากๆนะครับ ผลกรรมที่ทำเนี่ยตกกระทบถึงตัวไวที่สุดเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ คลิปนี้จะพูดถึง 3 อย่างที่ห้ามทำในปี 67 นี้นะครับ คือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่แรงมากๆนะครับ ปีมะโรงเนี่ยในบรรดา 12 นักษัตรเนี่ยโดยพื้นฐานนะ เอาพื้นฐานทั่วไปนะครับ เป็นปีที่แรงที่สุดใน 12 นักษัตรอยู่แล้ว เพราะว่ามังกรเนี่ยมีทั้งอำนาจบารมีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดและใน 12 ปีนักษัตรนะครับ เป็นปีที่แรงที่สุดนะครับ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออย่าได้ทำ3สิ่งนี้เป็นอันขาดนะครับ มิเช่นนั้นเนี่ยดวงจะตกหนักนะครับ ชีวิตจะยากลำบากนะครับ สิ่งแรกที่ห้ามทำในปี 67 เลยคือการสาปแช่งคนอื่นนะครับ คือผมเข้าใจคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะ บางคนเนี่ยมันเหลืออดจริงๆนะฮะ บางคนเนี่ยโอ้ดูมันทำแต่ละอย่างมันเหลืออดจริงๆ มันสุดจะทนจริงๆนะครับ แต่ทนหน่อยเถอะครับ ปีนี้เนี่ยอย่าได้สาปแช่งใครนะครับ คำสาปแช่งอะไรเนี่ยมันออกจากปากออกจากใจเราไปแล้วเนี่ย ต่อให้คนที่เราแช่งเนี่ยเขาเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ สักวันหนึ่ง คำสาปแช่งที่มันออกจากปากหรือออกจากใจเราไป มันก็จะย้อนกลับมาหาตัวเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ อย่าสาปแช่งใครในปีนี้นะครับ ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็เก็บไว้นะรู้ว่าไอ้นี่ไม่โอเค พยายามออกห่างจากคนแบบนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ อย่าไปสาปแช่งใครในปีนี้นะครับ ผลกรรมตามทันเร็วมากนะครับ ผลกรรมทำให้คุณตกต่ำเร็วนะครับ ผลกรรมทำให้คุณเจอแต่เรื่องแย่ๆ เจอแต่เรื่องร้ายๆ เจอแต่เรื่องที่ไม่สมหวังนะครับ อย่าริอย่าลองสาปแช่งใครดีที่สุดในปีนี้นะครับ การสาปแช่งคนอื่นเนี่ยมันอาจจะทำให้ศัตรูของเราเนี่ยตกต่ำตกอับได้ก็จริง แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นผลตีกลับมาทางเราแน่นอนนะครับ ดังนั้นอย่าสาปแช่งใครนะครับ ให้สวดคาถาชนะมารพอนะครับ พาหุงหน้า 128 129 นะครับ หรือคาถาบูชาพระแม่ธรณีนะครับ ก็หาสวดเอาได้นะฮะ ถ้าบทย่อก็นะโม3จบเมกามุอุนะครับ หรือคาถาพาหุงบทย่อนะฮะ ก็พามานาอุกะสานาทุ เพื่อนๆเนี่ยลองไปสวดกันดูนะครับ ก็จะ เห็นความมหัศจรรย์ของชีวิตนะครับ อันนี้ไม่ใช่การสาปแช่งนะครับ เป็นการป้องกันตัวจากคนไม่ดีนะ ถ้าสมมุติว่าเขามาทำดีกับเรานะครับ เราสวดแล้วเขาทำดีกับเราเนี่ย เขาก็จะได้บุญกุศลด้วยนะ คืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเราเป็นคนสวดมนต์สร้างกุศลนะฮะ แล้วมีคนมาทำดีกับเราเนี่ย คนที่มาทำดีกับเราเนี่ยยิ่งได้อานิสงส์เลยนะครับ เพราะว่าคนที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมเสมอเนี่ย ใครที่มาทำบุญกับเราไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ เขาจะได้บุญมากกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเขามาทำร้ายคุณนะครับ กรรมเนี่ยจะตีกลับไปทางเขาเร็วมากนะครับ อันนี้ไม่ใช่การสาปแช่งฮะ ถ้าเขาไม่ทำอะไรคุณก่อน เขาจะไม่ได้รับผลร้ายอะไรเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ อย่าสาปแช่งใครแล้วกันในปีนี้ 2ครับ อย่าติดอบายมุข อย่ายุ่งกับอบายมุขนะครับ อบายมุขเนี่ยก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ สุรานารีภาชีกีฬาบัตรนะครับ สุราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าจำเป็นต้องเข้าสังคม เจ้านายบังคับให้ไป ผู้หลักผู้ใหญ่บังคับให้ไปเนี่ย ก็เอาพอประมาณ ไม่ได้เอาสนุกนะครับ ไม่ใช่แบบโอ๊ยแข่งกันใครกินได้มากกว่า อันนั้นเอาเรียกเอาสนุกนะฮะ ถ้าพอดีพอดีพอประมาณนะครับ คือมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นารีเนี่ยคือไม่ใช่หมายถึงผู้หญิงอย่างเดียวนะฮะ ผู้ชายด้วยยุคนี้เนี่ยการเที่ยวมันกว้าง มันเปิดกว้างขึ้นมากนะครับ เรียกได้ว่ามีทุกเพศเลยนะฮะ อย่าติดในสิ่งนี้มากเกินไปนะครับ อย่าติดในกามอบายมุขมากเกินไปนะครับ ส่วนพวกการพนันเนี่ยผมจะแนะนำแล้วว่าอย่าไปยุ่งนะครับ คือมันจะมีไอ้พวกคนชวนเนี่ยจะชอบพูดคำหนึ่งไม่ติดหรอก ไม่เป็นไรลองดูนะฮะ เนี่ยไอ้พวกชวนคนชวนจะพูดอย่างเงี้ย พอคือคุณจะติดอ่ะ คนที่มันจะติดอ่ะ มันไม่รู้ตัว คือคงไม่เป็นไรมั้ง บางคนโดนเพื่อนชวน บางคนโดนคนแปลกหน้าชวน ก็ตอนแรกอาจจะรู้สึกไม่ติด แต่พอไปมาก็จะค่อยๆติดถลำลึก พอถลำลึกมันก็ออกไม่ได้ พอรู้ตัวอีกที ชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ การพนันเนี่ยอย่าว่าแต่ว่ามีแค่เงินล้านเลยฮะ เคยไปอ่านเนี่ย ผมเคยอ่านเจอนะ บางคนบอกมีเป็นร้อยล้านก็หมดนะฮะ อย่าไปยุ่งกับการพนันเด็ดขาดนะครับ อย่ายุ่งกับอบายมุขนะ ยิ่งเป็นสถานที่ตั้งแบบเขาเรียกว่าเป็นบ่อนพวกนี้ด้วยเนี่ย ยิ่งอันตรายนะครับ เพราะว่าเขาทำของไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับ ใครเคยฟังช่องเกี่ยวกับเล่าเรื่องผีเนี่ย มีสถานที่ที่อาจจะทำได้แรงกว่านั้นซะอีกนะครับ แต่เขาอาจจะไม่ได้นำมาเล่านะครับ พวกนี้ทำอาถรรพ์ไว้ทั้งนั้นนะ อาถรรพ์ของต่ำทำให้คนที่เข้ามาดวงซวย ดวงตก ดวงแย่นะครับ เรียกได้ว่าของต่ำเยอะมากๆ อย่าเข้าไปเลยครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ออกมาเถอะ อย่าเข้าไปนะครับ ยาเสพติด อบายมุขทุกชนิด อย่าไปยุ่งนะครับ เพราะว่าดวงเรายุ่งแล้วเนี่ย มันเสียหนักมากนะครับ มันยากที่จะกลับมาได้จริงๆนะครับ ก็ สิ่งนี้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ข้อที่3นะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านน่าจะรู้กันอยู่บ้างแล้ว อย่าตระบัดสัตย์ อย่าโกหกนะครับ ไปบนไปรับปากอะไรใครไว้แล้ว กลับไปทำให้ได้นะครับ ไปทำไปรับผิดชอบคำพูดของตัวเองหน่อยนะครับ บางคนไปบนได้ อย่าผิดคำพูดนะครับ เขาทำให้คุณมีได้ เขาก็ทำให้คุณหมดได้นะครับ หรือบางคนไปรับปากไปสัญญาใครไว้ อย่าผิดคำพูด ไปทำซะนะครับ ทำแล้ว ผลบุญกุศลจากการรักษาสัจจะก็ได้นะครับ แล้วเอาไปต่อยอดด้วยการอธิษฐานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ปี 67 ปีนี้แรงมากนะครับ คือทำผิดนิดเดียวเนี่ยรู้เรื่องนะครับ คือแม้แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยใช้คำเดียวเลย รู้เรื่อง นะครับ รู้หนักเลยฮะ มันแบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย ในปีนี้เนี่ย โอ้โห 1 เปลี่ยนยุคนะครับ เปลี่ยนยุคดาว ทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเปลี่ยนยุคด้วยนะครับ 2 เนี่ยคือ เป็นปีนักษัตรที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ 3 นะฮะ ในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ย 2567 เนี่ย 67 เป็นปีคู่ศัตรูนะฮะ 6 กับ 7 เนี่ยเป็นศัตรูใหญ่เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า ใช้ชีวิตอย่าง ระมัดระวังก็แล้วกัน นะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านทุกคน นะครับ ก็หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากได้วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองดวงชะตานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้จะมาแนะนำเรื่องใหม่ๆกับเพื่อนๆที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออย่างแน่นอนนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวแล้วก็รักษาใจของตัวเองให้ดีนะครับ อย่าหลงไปในสิ่งที่ไม่ดีเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย บางคนหลงแล้วอาจจะกลับมาได้ แต่คนบางคนหลงแล้วไม่เคยมีโอกาสได้กลับมานะครับ ก็เตือนไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ